ขอความเจริญสุขสวัสดีจงบังเกิดมี กับท่านผู้ติดตามและท่านผู้รับฟังทั้งหลาย ในคลิปนี้ทางพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ ดอทคอม จอมขมังเวทย์ จะขอออกมากล่าวออกมาเตือน ถึงบุคคลผู้คิดจะมีความรัก ถึงบุคคลผู้ที่คิดจะร่วมรักปักฐาน กับใครสักคนหนึ่ง คุณต้องตรึตรองนึกดูดีๆคิดดูดีๆพิจารณา ดูดีๆว่าเขาคนนั้น คู่ควรกับความรักของคุณไหมเขาคนนั้นซื่อสัตย์กับคุณมากพอไหม เขาคนนั้น ดีต่อคุณมากพอไหม เพราะว่าถ้าเกิดคุณให้ความรักผิดคนไป ให้ความรักกับคนที่ไม่ซื่อสัตย์ให้ความรักกับคนที่เห็นแก่ตัว ให้ความรักกับคนที่เห็นค่าความรักของคุณ ในอนาคต คุณก็อาจจะ ประสบพบเจอกับความทุกข์ที่แสนจะทรมาน เพราะความทุกข์ที่เกิดจากความรักอันไม่สมหวังเพราะความทุกข์ที่เกิดจากความรักที่โดนทรยศ เพราะความทุกข์ที่เกิดจากความรักที่โดนหักหลังสวมเขานั้น มันช่างเป็นความทุกข์ที่เจ็บปวดทุกข์ทรมานยิ่งนัก ดังนั้นท่านทั้งหลาย เมื่อคิดจะรักแล้ว คุณก็ต้องเผื่อใจเตรียมใจเตรียมตัวไว้เจ็บไว้บ้าง จะเป็นการดี เพราะว่าถ้าเกิดคุณเจ็บทุกข์ใจโดยที่ไม่มีการเตรียมใจไว้ล่วงหน้า คุณอาจจะทนพิษบาดแผลของความรักนั้นไม่ได้ คุณอาจจะทนพิษบาดแผลจากความผิดหวังไม่ได้ อาจจะทำให้คุณนั้นคิดสั้น ทำกรรมใหญ่หลวงคือการฆ่าตัวตาย อันเห็นได้จากข่าวต่างๆมากมายที่เห็นคนโดดตึกตายแขวนคอตายบ้าง อะไรหลายๆอย่างที่ผ่านมาดังนั้นท่านทั้งหลาย เพื่อให้ความรักของท่านที่จะเกิดขึ้นนั้น ประสบสุขความเจริญและความสุข พึงพินิจพิจารณาดีๆว่าคนที่เราจะรักนั้น เป็นอย่างไรคนที่เราเกิดความรักนั้น ดีเพียงใด คนที่เรามีความรักให้นั้นซื่อสัตย์เพียงใด เพื่อเป็นการตัดสินใจที่เรานั้นจะร่วมรักปักฐาน ลงหลักปักฐานกับคนคนนั้น เพื่อป้องกันตัวเองหัวใจตัวเองไม่ให้เจ็บปวดทุกข์ทรมานเพราะความรัก ด้วยความปรารถนาดีจาก พระคาถาศักดิ์สิทธิ์ ดอทคอม จอมขมังเวทย์ เมื่อท่านคิดจะรัก ก็เตรียมใจไว้เจ็บไว้บ้างก็เป็นการดี ขอให้มีความสุขจากนี้และตลอดไป